Talofa Hi everyone ยินดีต้อนรับเข้าสู่อเมริกันซามัวนะครับ เรือมาจอดตั้งแต่เช้าที่เมืองแพงโกแพงโกนะครับแพงโกแพงโกก็เป็นเมืองหลวงของที่นี่นะครับ ประชากรที่นี่ก็ประมาณ ห้าหมื่น คนนะครับ รายได้หลักของที่นี่มาจากการทำทูน่ากระป๋อง และก็การท่องเที่ยวนะครับ พอดีวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ร้าน souvenir ต่างๆก็ส่วนมากก็จะปิดนะครับ ผู้คนส่วนมากก็จะไปโบสถ์กันนับถือศาสนาคริสต์นะครับออกจากท่าเรือปั๊บเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เดินเลาะถนนเลี้ยวซ้ายบรรยากาศสวยครับ ต้นไม้สดชื่น เหมือนบ้านเราเลยครับ มีชบาด้วยสวยๆมากครับ สดชื่น เรากำลังเดินไปชายหาดหนึ่งนะครับ สวยมากที่ชายหาดที่นั่นจะเป็น crystal clear water มากน้ำใสแบบมรกตเลยครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปดูว่าจะสวยจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตามมาเลยครับเดินเดินมาก็มาเจอที่ศูนย์วัฒนธรรมนะครับ และก็การพบปะผู้คนที่นี่ ผู้คนที่นี่ก็มานั่งพักผ่อนในวันอาทิตย์นะครับ แต่ช่วงนี้ช่วงเช้ายังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับ แล้วพอดีมาเจอเด็กๆนะครับ ทะลุฟ้า สวัสดีครับ เดินประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ก็มาถึงชายหาดที่นี่สวยงามมากครับ เห็นไหมครับ น้ำใสเชียวโอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตเล่นน้ำก่อน ลงไปเล่นน้ำแค่นี้แหละ วันนี้ไม่ได้เตรียมชุดว่ายน้ำมา ก็เลยลงแค่ว่ายการเล่นน้ำแค่นี้ก่อน นำบรรยากาศสวยๆมาให้เพื่อนๆฟังชมนะครับ นี่ก็รถประจำทางที่นี่นะครับ ตอนนี้พอดีมีเรือเข้ามา เขาจะมีการตกแต่งประดับประดาอย่างสวยงามตามแบบชาวเกาะนะครับ การขับรถที่นี่ก็ขับรถในเลนขวานะครับ เหมือนอเมริกันเลยครับที่นี่นะครับ แล้วตอนนี้ผมก็มาที่โบสถ์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ค่อนข้างจะมีผู้คนมากนะครับมาที่โบสถ์ แต่พอดีผมมาช้าไปนิด นี่คือบรรยากาศของตลาดเกษตรหรือตลาดท้องถิ่นที่นี่นะครับ พอดีวันนี้วันอาทิตย์เลยร้านก็จะปิดนะครับ นี่เป็นพวงมาลัยนะครับสำหรับคาดผมสำหรับผู้หญิงนะครับ ที่นี่เขาชอบพวงมาลัยมากๆสำหรับผลิตจากดอกไม้ นี่ก็เป็นผ้าบาติกนะครับ ที่นี่ก็สไตล์ชาวเกาะของที่นี่ ตลาดที่นี่ก็เลยดูแบบเงียบเหงานะครับ วันนี้เพราะวันนี้วันอาทิตย์ เลยนักท่องเที่ยวเลยก็ Time to say goodbye ที่นี่แล้วนะครับ ตอนนี้เรือก็กำลังวิ่งออกจากท่าเรือแปงโกแปงโกเมืองหลวงของอเมริกันซามัวเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกห้าวันเจอกันที่โฮโนลูลูนะครับ เมืองหลวงของฮาวาย bye ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้จะกดไลค์จะกด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ นี่คือบรรยากาศพระอาทิตย์ตกน้ำที่เมืองแปงโกแปงโกนะครับ หลังจากนี้ผมจะมี Island Night Party มาฝากเพื่อนๆ
Okay, maybe okay.